ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ บันทึกเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หรือว่า สิบสี่ เดือนเก้า ประมาณนั้นเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ที่มีอุปการะคุณนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ได้ทำคลิป เก้า เดือนเก้า ไปนะคะ ก็ จะบอกว่าทุกสิ่งอย่างที่ on air หรือว่าที่ทำเป็นคลิปไปเมื่อวันที่ เก้า เดือนเก้า นะคะ ก็มีเจ้าของนิมนต์ไปหมดแล้วนะคะสำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมแล้วก็ แร่เกาะล้านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นชุดใหม่เลยนะคะ หลายท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะที่อยู่ในพานนี้คืออะไรนะคะ ในพานนี้นะคะก็คือ เหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ซึ่งจะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อันนี้เนี่ยมอบให้เป็นของกำนันผู้ใหญ่บ้านพิเศษเลยนะคะ เดี๋ยวให้ซูมใกล้ๆกันนะคะ นี่นะคะ เป็นของกำนันผู้ใหญ่บ้านพิเศษนะคะสำหรับท่านที่บูชาครบ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็จะให้ไปนะคะอ่า หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทก็หนึ่งเม็ด <laughs> หนึ่งพัน บาทก็หนึ่งเม็ดนะคะ ใส่กระเป๋าพกติดตัวเดินทางไปไหนมาไหนได้นะคะ เพราะว่าเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเหล็กไหลเขาอึมครึมเนี่ยเป็นธาตุกายสิทธิ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ ธาตุกายสิทธิ์ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติแล้วก็มีฤทธิ์ในตัวด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเหล็กไหลอีกชนิดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเขาอึมครึมนะคะ แล้วก็แร่เกาะล้านนะเขาบอกว่ามีเทพพยดาคอยปกปักรักษาด้วยนะคะ คุ้มครองให้โชคให้ลาภนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำค้าขายนะคะ ค้าขายนะคะ ก็จะค้าขายดีด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยมอบมาให้กับนะท่านนะคะ ที่มีอุปการะคุณนะคะ เป็นของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะ ครบ หนึ่งพัน บาทได้หนึ่งเม็ด ดูก่อนว่ามีกี่เม็ด <laughs> มีไม่กี่เม็ดนะคะ มีไม่กี่เม็ดนะคะสำหรับนะทุกท่านนะคะ ที่สนอกสนใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ เดือนเก้านะคะ คลิปนี้ สิบสี่ เดือนเก้านะคะ เรามาเริ่มกันสำหรับเม็ดแรกก่อนนะคะ เม็ดนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าบางครั้งพอ ทำคลิปไปเนี่ยหลายท่านอาจจะบอกอ่ะไหนบอกว่าหมดแล้วไง แล้วอันนี้หลงมาได้ยังไง คือจะบอกว่าอันนี้เนี่ย ยังไม่มีใครนิมนต์ไปเลย <laughs> ยังไม่มีใครนิมนต์ไปเลยนะ หรือว่าบูชาไปเลยนะคะสำหรับเม็ดนี้ เม็ดนี้ก็เลยเอามาติดเป็นหมายเลขหนึ่งอ่า หมายเลขหนึ่งนะคะ แล้วคราวนี้ค่ะ อาจจะซูมให้ดู ปึ้ง อ่า ซูมให้ดูใกล้ๆ เม็ดนี้เนี่ยผิวจะเรียบเนียน ไม่มีตะปุ่มตะป่ำเป็นสันฐานไข่ปลานะคะ เหมือนกับเม็ดอื่นๆ เดี๋ยวมาดูกันกับเม็ดที่สองเนาะ มาเทียบเคียงกันดูนะคะ เห็นไหมคะว่าอันที่สองนะคะ นี่ค่ะ อันที่สองนะคะ จะ นะ นูนๆสันฐานเป็นไข่ปลานะคะขึ้นมานะคะ ก็เลยแอบสอบถามผู้รู้มา อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเพิ่งรู้เหมือนกัน เพราะว่ามีท่านหนึ่งนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านหนึ่งนะคะ ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าผู้มีอุปการะคุณประจำเลยนะคะ <laughs> ท่านอยู่จังหวัดสงขลานะคะ พอดีว่าไม่ได้ขออนุญาตว่าเอ้ยเอ่ยชื่อนามท่านได้ไหมขอเป็นจังหวัดแล้วกันเนาะอ่ะท่านอยู่สงขลานะคะ ท่านก็ถามมานะคะว่า ระหว่างตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ยนะ กับเรียบเรียบอย่างเงี้ยนะ แบบไหนบูชาดีกว่ากัน แบบไหนที่จะงอกขึ้นมามากกว่ากันนะคะ อันนี้ก็ถามผู้รู้มานะคะ บอกว่า ผู้รู้บอกว่าถ้าเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำเหมือนเหมือนเหมือนแบบเหล็กไหลจะงอกได้อีกเยอะ เหมือนเหล็กไหลที่เป็นอ่า คือสามารถเจริญเติบโตงอกงอกได้อีกเยอะเลยได้อีกมาก แต่ถ้าเป็นแบบเรียบๆเนี่ยคือถ้าพูดถึงพุทธานุภาพแล้วเนี่ยแบบเรียบๆเนี่ยจะมีอานุภาพมากกว่า เพราะว่าผ่านการงอก ผ่านการสะสมบารมีมามากพอสมควรแล้วก็เลยไม่เกิดการงอก แต่ถามว่างอกขึ้นได้ไหมงอกขึ้นได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ไม่ได้งอกแบบยุบยับเยอะแยะนะคะ เหมือนแบบที่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ เรียกถูกไหมตะปุ่มตะป่ำต้องขอโทษทีนะคะ แบบที่ขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยผิวไม่เรียบอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะแบบงอกขึ้นมา แล้วคราวนี้เราก็เลยแนะนำไปว่าถ้าเป็นแบบเรียบนะคะ เวลาที่เหล็กไหลเขางอกขึ้นมาเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ง่ายถึงการงอกด้วยว่า ว้าว คือปกติผิวเขาเรียบอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอเขางอกขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าเอยเขางอกอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแบบที่เขาเป็นทรงไข่ปลาสันฐานไข่ปลาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เราเราจะต้องถ่ายรูปไว้ก่อนนะอ่าตอนที่ได้ได้มาแล้วปุ๊บถ่ายรูปไว้นะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม แต่ถ้าเป็นคนช่างสังเกตก็จะเห็นเหมือนกันว่าเขาก็จะงอกขึ้นมานะคะ ก็เราไม่เคล็ดลับในการบูชาเหล็กไหลนะคะ ก็ทุกๆวันพระวันเพ็ญนะคะ ก็นำเหล็กไหลค่ะนะ เอาอ่าน้ำผึ้งนะคะ ป้ายที่เหล็กไหลแล้วก็เอามาอาบแสงจันทร์นะคะอ่าพอตอนเช้ามาก็ล้างล้างเหล็กไหลเอล้างน้ำผึ้งออกนะคะ ก็ทำอย่างนี้ทุกวันนะคะ แล้วก็จะมีบทคาถาสวดด้วยนะคะ ก็บทคาถาสวดนะคะ เราจะส่งเอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมกันได้นะคะอ่ะตอนนี้นี่ค่ะ เบอร์หนึ่งและเบอร์สองนะ เราบอกไว้แล้วนะว่าผิวเรียบเป็นยังไงนะคะ ผิวขรุขระนะคะ ไม่เรียบเป็นยังไง แต่ถามว่าพุทธคุณดีไหม ดีทั้งคู่ค่ะ แต่พูดถึงว่าถ้าผิวเรียบนี่คือเหมือนสั่งสมบารมีมามากพอสมควรแล้วนะคะ ก็คือจะงอกได้อีกไหม งอกได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้งอกแบบพรึบพรับหรือว่างอกแบบเยอะนะคะ เหมือนแบบผิวไม่เรียบนะคะอ่ะอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง โปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ เหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ชิ้นละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้มีอุปการะคุณเมื่อวันที่ เก้า เดือน เก้า ที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะโดนนิมนต์ไปที่กรุงเทพเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะโหน้องก็ถ่ายรูปส่งมาให้นะโอ้โหขลังมากเลย ขนาดขนาดคนพูดเองเนี่ยถ่ายรูปเองนะยังไม่ขลังเท่าน้องเขาเลยเห็นแล้วแบบขนแขน stand up นะคะ ที่น้องก็ถ่ายรูปส่งมาให้นะคะอ่ะนี่ค่ะ ถ้าชิ้นเดียวนะคะ ห้าเก้าเก้า นะคะ แต่ ห้าเก้าเก้า นี่ขออนุญาตคิดค่าส่งนะคะ แต่ถ้า สอง ชิ้นนะ สองชิ้น หนึ่งพัน ค่ะ ฟรีค่าส่งค่ะ แล้วก็จะได้เม็ดเล็กๆนะคะ เม็ดเล็กๆ อย่างนี้ด้วยนะคะ ให้ไปด้วยนะคะ หนึ่งชิ้นนะ แต่มีจำนวนจำกัดนะ เม็ดเล็กๆนี่ไม่ได้มีเยอะ เพราะว่าตอนที่ไป กาญจนบุรีนานแล้วนานมากนะคะ ก็เก็บเม็ดเล็กๆไว้นี่แหละนะ แต่มาคิดว่า เอ๊ะ จะเก็บไว้กับตัวเองเยอะแยะทำไม ทำไมไม่ ไม่ส่งให้ที่ผู้ที่สนอกสนใจเหมือนเราบ้างนะคะ ก็เลยปิ๊งไอเดีย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มอบให้กับผู้มีอุปการะคุณเมื่อวันที่ เก้า เดือน เก้า ที่ผ่านมาให้ ให้กับหลายๆท่านนะคะ ที่ได้บูชาเหล็กไหลเขาอึมครึมไปด้วยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ เบอร์สอง เบอร์สาม คลิปนี้อาจจะยาวไปนิดนึงนะอ่ะ เบอร์สอง เบอร์สามนะคะ สวยทั้งคู่นะคะ แล้วก็เต็ม เต็มกรอบทั้งคู่นะคะ เปิดหน้าเปิดหลังนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังทั้งคู่ค่ะ นี่ค่ะ เบอร์สองและเบอร์สามค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ เบอร์สี่ เบอร์ห้า อ่ะ นอกจากกรุงเทพแล้วนะคะ ก็ยังมีสงขลานะคะก็ได้นิมนต์ไปที่สงขลา ล่าสุด ล่าสุด ล่าสุดก่อนทำคลิปเนี่ยนะคะ ก็มา <laughs> ก็มีนะคุณลุงจากเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็คุณพี่อ่าจากโคราช เอ้ย จากสุราษฎร์ธานีนะ เรียกเจ เจ เอ่อ เจส่ง ส่งให้ผมยังนะคะ ส่งไปแล้วนะ อ่า เจส่งให้แล้วนะคะ แล้วก็คุณลุงน่ารักมากนะคะ จากเพชรบูรณ์บอกว่าคุณป้าอนุมัตินะ คุณป้าอนุมัติให้มาเช่าบูชานะคะ ที่เพชรบูรณ์นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นเบอร์สี่เบอร์ห้า นะคะ เบอร์สี่เบอร์ห้าสวย นี่พยายามแบบว่าหาไฟส่องให้เห็นถึงความงามของแต่ละชิ้นเลยนะคะ ว่าแต่ละชิ้นนี่งดงามแค่ไหน ประมาณรักพี่เสียดายน้องเลยนะคะ อ่า แล้วก่อนหน้านี้ก็นะ ผู้มีอุปการะคุณนะ ท่านสำคัญเลย น้อง น้องสาวที่น่ารักมากๆ ขออนุญาตเรียกน้องสาวเลย เพราะดูแล้วน่าจะอายุน้อยกว่าเรา นะ อยู่กรุงเทพนี่แหละนะคะ ก็บอกว่ามีอีกไหมคะ เบอร์หกยังอยู่ไหม เบอร์หกที่ถามถึงอ่ะ ไม่มีแล้ว เอาเบอร์หกเบอร์นี้ได้ไหมคะ นะ งามไหม เจ็ดสี โอ้ยสวยมากอ่ะ เล่นแสงมากๆ อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เมคขึ้นมานะ ไม่ได้เอาสีมาแต้มอย่างนี้ไม่เลยนะคะ เป็นเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตอนสมัยที่ไปถ่ายทำรายการนะคะ ก็ได้บูชามาเยอะ แล้วก็เพิ่งจะทำคลิปช่อง YouTube เมื่อตอนต้นปีนี้เองนะคะ แล้วก็มีเสียงตอบรับนะหลายๆท่านบอกอยากได้บูชานะคะ ก็เลยทำเป็นคลิปขึ้นมาเฉพาะกิจเลย อ่ะนี่นะคะ อ้าวเบอร์หกมาเบอร์แปดได้ยังไง เดี๋ยวสี่เดี๋ยวสี่นะ อ่ะเบอร์เจ็ดอยู่นี่ ขอขั้นกลางนิดนึง อ่ะเบอร์หกเบอร์เจ็ดนะคะ เบอร์หก สวยเนาะ เบอร์หก นะคะ เบอร์หก เบอร์เจ็ด เบอร์แปด คิด คิด คิดในใจก่อน เอ๊ะทำไมเบอร์หกสวยจัง <laughs> คิดเสียงดังไปไหม นะ เบอร์หกเจ็ดแปดนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ก็โปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ ชิ้นละ ห้าเก้าเก้านะคะ ถ้าบูชาชิ้นเดียวนะ ชิ้นเดียวนะคะ ก็ห้าเก้าเก้าคิดค่าส่งนะคะ แต่ถ้าบูชาสองชิ้นนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ ฟรีค่าส่งค่ะ อันนี้เบอร์เก้า เบอร์สิบ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นคลิปอัปเดตนะคะ คลิปอัปเดตแล้ว ก่อนหน้านี้ที่เคยทำเป็นคลิปลงช่องไปนี่คือมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นคลิปอัปเดตนะคะ เบอร์เก้า เบอร์สิบค่ะ สวยนะคะ สวยค่ะ <laughs> ถามเองตอบเองนะคะ สวยค่ะ อ่า นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะซูมกันให้ชัดๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่นะคะ ชัด โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ต่อมา เรามาชมแร่เกาะล้านนะคะ มีหลายท่านก็สนอกสนใจแร่เกาะล้านเหมือนกันนะคะ ทั้งสองสิ่งเนี่ยถามว่าพุทธคุณเหมือนกันไหมพุทธคุณเหมือนกัน แต่จะต่างกันแค่ที่มาแค่นั้นเองนะคะ ว่าอีกสิ่งหนึ่งนี่มาจากเขาอึมครึมกาญจนบุรีนะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งค่ะ มาจากเกาะล้านนะคะ ที่ชลบุรีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ แร่เกาะล้านนะคะ จะมีโปรโมชั่นให้นะคะ ก็ชิ้นเดียวนะคะ ชิ้นเดียว สามเก้าเก้า นะ สามเก้าเก้า ต้องขออนุญาตคิดค่าส่งนะ มีมีสอบถามมาหลังไมค์บอกว่าปกติใช้ขนส่งบริการของยี่ห้ออะไรคะอะไรเงี้ย อัปเดตตอนนี้เพราะว่าณช่วงสถานการณ์โควิดตอนนี้นะ ตอนนี้ขออนุญาตใช้แฟลชอย่างเดียวเลยตอนนี้เพราะว่าอะไร เพราะแฟลชใกล้บ้านสุด <laughs> ไม่มีอะไรค่ะ แฟลชใกล้บ้านสุด แต่ว่าอาจจะล่าช้านิดนึง เพราะช่วงนี้เนี่ยได้สอบถามทางเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ที่ส่งพัสดุนะคะ บอกว่าช่วงกลางคืนวิ่งไม่ได้นะ ยังเคอร์ฟิวอยู่ ช่วงกลางคืนวิ่งไม่ได้นะ ก็เลยพัสดุอาจจะส่งถึงล่าช้าเล็กน้อย อ่ะ นี่เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามนะคะ แร่เกาะล้านนะคะ ก็จะมีประสบการณ์เหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดคุ้มครองป้องกันนะคะ สำหรับแร่เกาะล้านนะคะ มีบทความบทหนึ่งด้วยนะที่พูดถึงแร่เกาะล้านนะคะ แต่เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าจะทำคลิปมาให้ชมกันนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องทหารญี่ปุ่นนะมาที่เกาะล้านนี่แหละประมาณนั้นเลย ติ่งติ่งไว้ก่อนนะเผื่อทุกท่านบอกอยากฟังคลิปนี้ถ้าอยากฟังคลิปนี้ต้องกดไลค์ให้หน่อยนะแล้วจะทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกนะคะหนึ่ง สอง สามแร่เกาะล้านค่ะนะคะ ชิ้นละสามเก้าเก้านะคะ ถ้าชิ้นเดียวคิดค่าส่งนะคะ แต่ถ้า สามชิ้น หนึ่งพัน บาทนะคะ ไม่คิดค่าส่งค่ะนะฟรีค่าส่ง ปรึ๊บ มาอีกนะคะหก หก เจ็ด แปดนะคะ แร่เกาะล้านนะคะเขาจะไม่มีเจ็ดสีเหมือนเหล็กไหลเขาอึมครึมแค่นั้นเอง แต่ว่าสันฐานจะคล้ายๆกับไข่ปลานะคะ ก็คือจะเป็นเม็ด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 คล้ายๆกับไข่ปลานะคะ เนี่ยค่ะแล้วแต่ว่าจะไม่มีเจ็ดสีแล้วก็จะมันมันดำเขาเรียกเงามันดำประมาณนั้นนะคะ แร่เกาะล้าน แล้วก็แร่เกาะล้านนะคะเขาจะไม่มาไม่เลี่ยมเปิดหลังนะคะ อ่ะอันนี้ให้ดูก่อนว่าเป็นเบอร์สี่ห้าหกนะคะสี่ห้าหกเออรอบนี้นี่จะบอกว่าหกนี่สวยเนาะ <laughs> เอ๊หกสวยจังเลยนะคะ อ่าแต่ไม่ใช่ว่าอันอื่นไม่สวยนะ อันอื่นก็สวยนะคะอ่ะต่อมา เจ็ด แปด เก้า แร่เกาะล้านนี้จะมีทั้งหมดสิบสองชิ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเหล็กไหลเขาอึมครึมมีสิบชิ้นนะคะ ถ้าทำเยอะกว่านี้เดี๋ยวคลิปยาวค่ะนะคะ ก็เจ็ด แปด เก้านะคะ สามารถเช่าบูชาได้นะคะ ก็ มี Line ไอ ดี แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้นะคะ สอบโทรมาสอบถามได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เจ็ด แปด เก้า อ่ะต่อมา เอาขึ้นทีละสามเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ยาวกลัวเดี๋ยวแบบคลิปยาวแล้วแบบ ไม่ไม่ชมอะไรประมาณนี้ <laughs> อ่ะ นี่ค่ะต่อมาค่ะสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ อ่าทางช่องเรานะคะก็จะมีเว็บไซต์นะคะให้เช่าบูชาวัตถุมงคลด้วยชื่อเดียวกันกับช่องเลยก็คือเว็บไซต์ amuletpura dot com นะคะช่องเราก็ชื่อช่อง Amuletpura นะคะเว็บไซต์ก็ชื่อเว็บไซต์ amuletpura dot com นะคะก็สามารถเข้าไปชมวัตถุมงคลอย่างอื่นได้นะคะนอกเหนือจากธาตุกายสิทธิ์นะคะที่เป็นแร่เกาะล้านแล้วก็เหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะทั้งสองสิ่งนี้นะคะถือเป็น ธาตุกายสิทธิ์อย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเขาเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์นี่คือมีฤทธิ์ในตัวไม่ต้องผ่านพิธีปลุกเสกก็มีพุทธคุณมีฤทธิ์อยู่ในตัวแล้วนะคะและเป็นตระกูลหนึ่งของเหล็กไหล นะ ที่ปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันแคล้วคลาดรวมถึงโชคลาภด้วยนะคะค้าขายดี นี่ค่ะสำหรับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ อ่ะประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้ยาวนิดหนึ่งนะคะ เริ่มพูดมากขึ้น <laughs> อ่ะสำหรับนะคะผู้ที่บูชานะคะในคลิปนี้นะคะวันที่ สิบสี่ เดือนกันยานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทุกๆ หนึ่งพัน บาทค่ะได้ หนึ่ง เม็ดนะคะ ก็คือเป็นเหล็กไหลเขาอึมครึมเม็ดเล็กๆ บูชาครบ หนึ่งพัน บาทได้ หนึ่ง เม็ดนะคะ มอบให้เป็นของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าหากมีอะไร ขาดตกบกพร่องยังไงก็ request อะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้หรือโทรมาได้นะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้นะคะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ